เขาถามว่าคุณกิตเหรอครับที่มาเพิ่ม
<laughs> โอ้ยปากดีสวัสดีครับ
คุณกีนกีนเด็กเฮีย
<laughs>
มึงตัดแว่นอะไรบ่อยๆไหมกิน
2 ปีไง2 ปีทีหนึ่งมันต้องเปลี่ยนเลนเพื่อนเลนมันสายตามันเปลี่ยนอะไร
อ๋อ วันนี้เป็นวัน2 ปีพอดีของเวนเลนมึง
ไม่ใช่มันคือแว่นที่กูสั่งไว้แล้วกูว่างไปรับแค่วันนี้เพราะว่าอีก3 สัปดาห์ที่เหลือต้องซ้อมหมดเลยใช่แล้วกูอ่ะไม่มีเวลาไปเอากูได้ตั้งแต่
อ๋อสั่งไว้นานแล้ว สั่งไว้นานแล้ว เฮ้ยกูไม่ทันกินกูไม่ทันกับมึงนะ
เออ
มันเร็วจัด
มึงรู้จักเทคโนโลยีที่เรียกว่าไอ้นี่ปะ
กล้าลงกว่ากล้าตัวหนึ่ง
ไม่ได้มันต้องไปวัดสายตาเพื่อน
สวยน้อง
เฮ้ยหลังเอ้าเหี้ย
พี่ เฮ้ย
กูน่าเบื่อ
เฮ้ยกีล้มแล้วเฮีย แต่กูไม่มีปืน
พี่กินยังไม่ได้มอง
ไอ้พวกคือเราไม่ได้ไปเอาแว่นเราต้องไปตัดเลนด้วยเพื่อน
เฮ้ยผมไปนี่ไปพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนสายยิงด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยบอยระวัง บนบ้านสองปะ ใครมันยิงมึงมันยิงมึงจากบนตึก
ในบ้านยิง เชียร์เพื่อนเชียร์
ยิงมั้ง ปล่อยเลยกูกับไอ้บอยอะโดนไฟแล้วเพื่อน
แม่ โอ้เมื่อมีไฟลุกขึ้นจำจ้า
เออ
แทนกูเห็นชั้นสองเมื่อกี้ขวากางเกงแดงอ๋อไม่ใช่แดงๆนั่นมันดับเพลิง ไฟเฮียนี่
สัตว์
นึกว่ากางเกง
<laughs> เปิดประตูไปเจอเลยนะเพื่อนมันเล็งมึงอยู่หน้าต่างซ้าย นั่นน่ะ
นี่
สัตว์ รู้เยอะซะด้วย
อ๋อ
<laughs>
เมื่อกี้ที่กูพีกอ่ะเพราะกูไม่เชื่อ
คุยกูต้องไปชุบเพื่อนกูหรอไอสัตว์ไม่ได้แดกหรอกไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอาพีกปุ๊บใช่
ถูกสองเลยเฮีย
เดี๋ยวสักทีพี่เคยเล่นเกมนั้นปะไอเกมสมัยก่อนอะ
ข้างนอกออกมาข้างนอก
ที่มันแบบ
ไปถึงข้างแล้วไปถึงข้างแล้วก็
โอเคพี่
กลับไปแล้วเฮ้ยไปทำเฮียอะไรอ่ะ
ทำทรงวิ่งหาแล้วก็ลงมาซัดไอ้กีนบืด
เสื้อดำกับเสื้อแดงไอตัวยิงพี่กับไอบอยแทนนะเสื้อดำไอ้เหี้ยนี่เสื้อแดงคนละตัวกัน นั่นแหละ
ศพพี่แดนอยู่ไหนอะ
ศพไอแทนอยู่ในบ้านชั้นสองเออตรงนี้
อยู่ในใช่ปะ โอ้โห มันน่าจะไปแล้วแหละ
เราเตรียมกันก่อนที่มึงจะมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะ
เออกูรับได้กูไม่อะไรเพื่อนคือกูต้องไปกูบอกแค่เนี้ย <laughs> กูต้องไปไม่ไปไม่ได้
ก็รู้ว่ามึงต้องไปแต่กูก็ต้องด่าไงกูอยากด่าทำไมอะ สวย
บอยพูดดีมีเหตุผล
ก็กูก็อยากด่าทำไม
กูก็ยอมไงเพื่อนก็บอกกูขอโทษ
มึงจะง้องแงงมึงจะมีข้ออ้างมึงจะงอนคุยกูก็ด่าอยู่ดีไม่สนมึงหรอก
<laughs> ชอบ
อี
ถูกใจ
ไปได้พี่ชุบนี้ได้ปะ
มึงเอามาครบแล้วเหรอ
ชุบได้ชุบได้
ครบละ
เฮีย
ครบแล้ว3 อัน
โคตรแน่นน่ะ
สำเร็จลุล่วง
ทีมคุณได้รับชัยชนะ
ถ้าไปปุ๊บเจอคนทำไงพี่ผมตายละ
ก็ไม่เป็นไรเลิกกันใหม่น้องเกมมันแพ้มีแพ้มีชนะเว้ย
อาจัดเลยนะ โอเค ขอบคุณมากครับ
เกมพี่แพ้พี่ชนะเลย
กำลังใจที่ดี
เออ ถ้ามันมีคนที่แปลกมากเลยนะหมู่บ้านนี้โคตรโล่งอ่ะใครไปทำอะไรตรงนี้วะถามจริงเหอะใครจะไปทำอะไร
แต่เราลงไหนก่อน
เราเหรอ หมู่บ้านพวกนี้เหรอ ก็วะ
20 วิเลยเหรอ
ชุบนอกวงเหรอเดี๋ยวนี้ชุบนอกวง20
เออใช่ใช่
วิเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นที่จำนวน blue chip
ทุบหลายคนปะ
ใช่ใช่ถ้าจำนวน blue chip เราเยอะมันจะเพิ่มวินาทีไปเรื่อย
อ๋อเหี้ยเพิ่งรู้ เหี้ยแผ่นหันจัด
โอ้1 นาทีรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ๆมอไซค์แต่เครื่องมาหมายก้าที่มึงที่อะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮีย
นี่ไง
ตัว
อีนุ้ยอีสัตว์
พีคมาปุ๊บตายเลย
อย่าห้าวอีนุ้ย
ตัวเดียวด้วย
ตัวเดียวตัวเดียวกล้ามขมาอย่างเงี้ยคือตัวเดียว
ไม่มีตัว
ใช่หรอ
มีตัวหนึ่งใช่
นี่ไงรังหินเนี่ย
อุ้ยเจ็บ
อุ้ยเหลือหนึ่ง ตาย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 ก้า
เอาครบเลย
เฮ้ยใครอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยกูนึกว่าคุณตี้ไอ้
ตีใหม่
ไม่ใช่ละ
เหี้ย เฮ้ย เป็นตี้ที่เพิ่งฟาร์มมาวิ่งมาไอ้ตี้ที่ขี่มอไซค์มาเออไอ้ตี้ขี่มอไซค์อ่ะคือใครวะ
ไอ้นี่คือเพิ่งมา แต่อีนุ้ยอ่ะอีนุ้ยอ่ะอีนุ้ยอ่ะใช่
เอออีนุ้ย
อีนุ้ยอ่ะ
อีนุ้ยนั่นมันใครวะไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่
Let's go baby ยืนชึ่งยังเซียวเด้ มี Running Man Thailand ด้วยด้วยแทนเคยดูกันไหมเนี่ย Running Man อ่ะ
รายการเกาหลีปะ
ผมเคย
เออ
เออ
โคตรฮาสัตว์
โคตรหา
ใครจะเป็นตัวแบบอีวังซัวกะ <laughs> ไอ้มีตี้หนึ่ง
ไปมีติ้นครับพี่อยู่ข้างหลังพี่เลย
เอ้ย
ก
เป็นไม่รู้กูกูระตุกจัดตอนเนี้ย
อ๋อบอยนี่วะ
หูลงใกล้ๆมึงอยู่นะเห็นนะกูมาตอนแรกกูหลอนปุ่มอ่ะกูไปเล่นเกมนู้นมากูอยากชวนมึงเล่นชิบหายแต่มึงติดแข่งไง
อุ้ยขวาก็มี
อ๋อหมายถึงว่าไอ้ FPP อะนะ
ใช่ เออไอ้เหี้ยแทนเขาเล่นเขาติดฟาร์มไอ้สัตว์ติดทำ quest ไอ้เหี้ย
ติดปากไม่ทำเคย
มึงรู้ได้ไงกูฟังวันนั้นวันเดียวบอย
เอาเหรอไอ้สัตว์
เออวันที่เหลือกูยิงกันยับเลยกูเล่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปไก่ผักไปไก่อะไรวันนี้กูยิงกันยับเลย
เฮ้ยแต่กูนั่ งดูไอ้เหี้ยสนุกจัดเลยนะ
สนุกสนุกสนุกเกมดี
เออคือกูดูแล้วกูยังรู้สึกว่ามันดี
เฮ้ย ไงกะ
น้องหนึ่งพี่
มากเลยบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ชั้นสองกะ
ใช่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 เห็นแล้วพี่ไป
โดดลง
ซัดเลย มันจะไปสวยพี่
ตบแล้วตบแล้ว ตรงข้ามตรงข้ามมีพี่บ้านนี้ชั้นสองนี่นี่ชั้นสองติ๊กเขียวติ๊กเขียวติ๊กเขียวชั้นสองเฮ้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ใช่ปะ
ไปกะอีก
คนละตัวนะคนละตัว อุ้ยเหี้ยหลายตัวเลยก้า
โอ้มันพอดีเลยว่ะ
ในบ้านก้าตัว
มันเหลือสองตัวนะมันเหลือสองตัวนะ
อยู่ในบ้านตรงศพก้าเลยตรงศพก้าเลย
มันเหลือสองตัวคือ ข้างหลังกับ ข้างหลังกับชั้นสอง
โอ้โหโคตรเจ็บ
หายแล้วกูแหลก
ที่มันห้าวจังวะไอตัวเนี้ยโคตรเจ็บเลยติ๊กสี่เว้ย ว่าไอบอยอยู่เฉยๆหมายถึงว่ามึงแค่ดักไว้ก็ได้ให้แทนชุบกูได้แบบ
อะไรมึงบ่อยใครชุบมึง
มันน็อก มันน็อกอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่งก็ต้องมึงอะเพื่อน
คือมันน็อกไปสอง
มึงเหลือเราแล้วเหลือเรามันน็อกสองเพื่อนไอ้ที่ถ้ามึงไม่มาชุบกูตอนนี้ไอ้ก้าช่วยไม่ได้นะ
ใช่ ไม่เออฟื้นหมดแล้วนะ บ้านเดียวกันหมดเลยมัน
กูค้ำให้อยู่
วิ่ง
ไหวไหวไหว
เหมือนจะวิ่งข้ามมาฝั่งนี้ตัวหนึ่งว่ะ
กูยังไม่เห็นเลยกูดูอยู่เนี่ย
เสียงเท้าใครวะแทบกูฟังก่อน
ทำทรงโชว์หูฟังคุยเพื่อนกูเล่นเป็นไอสัตว์
เอ้ยเพื่อนได้เพื่อนเล่นเป็นแต่จุดเพื่อนไม่ได้ยินเสียงนะเพื่อนจุดกูได้ยินเสียงดิ
ไอบอยมันได้ยินหมดแหละไอ้เหี้ย
มีไหมยังมีเสียงอยู่ไหมล่ะ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมารายการมารายการ
ไอ้ฟัง
เพื่อนกู IGL ระดับประเทศแต่ทำไมจะไม่ได้ยินวะกูถามแค่นี้
เสียงมาเสียงมา
เอาดิ
เฮ้ยเหี้ยอะไร
เอาพี่
เออสวย
มีอีกสอง
ว้าย
พี่บอยค้ำพี่บอยค้ำขาด
เดี๋ยวข้ามไปตรงบันไดนะ
มันมีหลังกูตัวหนึ่งกูต้องเปลี่ยน
นี่ มันยิงหัวกู2 เม็ดอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
อะไรพี่
มีคนเนตมานะ
กูค้ำอยู่
อันนี้คือเนตจากฝั่งตรงข้ามเหรอบอย
มาสโมกอะใช่เด็กจากฝั่งตรงข้าม
น่าจะข้ามนะถอยกู
ชั้นสองหน้าต่างเนี่ย
อยู่ในสโมก
หัวต่าง
ข้ามไปแล้วหนึ่งข้ามไปแล้วหนึ่ง ชุดมึงเลยอะกิน
โอเคโอเค
มันข้าม อยู่หลังควันอ่ะ
ข้ามมาชิกูเนี่ยเหรอด้านซ้ายเหรอ
โหที่มันโดนกูยิงหัวไปสองนัดไม่ล้มหรอปืนเนี้ยกูถามจริงเชี่ย
เฮ้ยจะข้าม ไปมึงนะแทนรอตรงบันไดเพื่อนมันอยู่ในควันตัวนึง ไปไหนแล้ววะ
ข้ามไปตัวหนึ่งอะ
เออกูช่วยไปแทนก่อน
มีสโมกมาหลังด้วย
ไอ้ปืนนี้ยิงหัวสองทีไม่ล้มหรอวะ MK อ่ะ
ล้มนะถ้าสองเมตรอาจจะโดนคอเพื่อนถ้าโดนคอไม่ล้ม มันมี damage คอด้วย
เฮีย รู้เยอะอีกมึง
เม็ดคอ
เฮ้ยบ้านนี้ไอ้บอยที่เขียวกูเพื่อน
ใกล้แล้วใกล้ แต่มันมีตัวข้ามมาแล้วนะ
ไอ้ตัว มันมีตัวข้ามมาแล้วตัวหนึ่ง
ข้ามไปหามึงเหลือหนึ่งบอยอยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
เจ็บเจ็บเจ็บสโมกเหลืองพี่
เหลือหนึ่งเลยตอนนี้เห็นตัวเดียวเองวะ
มันเข้าบ้านมาแล้วกิน
บ้านหลังไหน
อยู่ในบ้านอะ
โอ้โหเฮีย
เซียนซะด้วย
เจ็บปะ
เจ็บอยู่บนหลังคานี้อยู่บนหลังคา
บนหลังคาเหรอ
ใช่บนหลังคามาฟ้า
ไอ้แทนตอนนี้มันลงหลังล้อมหน้าล้อมหลังมึงนะ
คุยเอ้ย
เดียวพี่
เสียดายว่ะไอ้เหี้ยไม่รู้แม่งอยู่หลังคาตอนแรกไม่นั้นกูปาดแม่งได้ละมันได้ยินเสียงกูเล่นไม่ดีเองเมื่อกี้
มันเอาเรื่องไงวะ ของแต่งก็ไม่มีเฮียบือริวก็ดีดี
มันน่าลงไปเก็บศพกู
เออ
แล้วก็ปีนใหม่
แล้วฝั่งที่ข้ามมาอยู่ไหนวะกิน
นั่นแหละมึง
ด้านซ้ายด้านซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายใส่ชุด
กันหลังเราอะ
ไม่
สีเขียวอะ
ระวังด้วย
เดิน
มึงเอาตัวข้ามก็ได้นะขวาขวาขวาชุดเดียวกับมึงเลยกิน
ชุด
ใช่ชุดเดียวกับมึงเลย
โคตรเด่น เฮ้ยชั้นสอง
โอ้สองตัวสองตัว
ระวังตัวข้ามนะจ๊ะ มีข้ามมาแล้วนะแทนซ้ายมือ
เนี่ยโดนพี่กู
เฮ้ย ประมาณในชั้นสองคนนึงที่เขียวมัน
ที่ผ่านละไอ้แทนจะหลบปะ
ไอ้สัส
ไอ้สัตว์
ลกเลยลกเลย
เอาดิ
สวย
ลกเลยลกเลยลกเลย
มันอยู่ไกลที่เหลืออยู่ไกล
เหลือมาร์คน้ำเงินด้วยนะ
หลังบ้านโกหลังบ้านโก
พี่กีระวังเจอหลังอะ
แทนคำให้หน่อยแทน
นั่นแหละหลังบ้านนั่นแหละ
เฮ้ย
เอาไงเพื่อน
นี่ไง
ไอตัวข้ามมันกลับมานี่แล้วเนี่ยแหละไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้กีนไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
สองตัวนะสองตัวละสองตัวละ
อุ้ย
อุ้ยไม่ออกไปนู่นเลย
ไอ้เหี้ยมีตัวอ้อมไกลอี้กหนึ่ง
โอ ไอ้เหี้ยแบบนี่มัน
ระวังใกล้ระวังใกล้
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
มาละ
เดี๋ยวคานข้างหลัง
นิ่งไว้เดี๋ยวกูขัดให้
เออ
ปาดแทน
ปาขวาปาขวาไปเดี๋ยว เพื่อน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ช้าเลยแทน 1-1
แม่บังอยู่นั่นแหละ สัตว์ แม่กูจะตายเลยไอ้เหี้ย
กูก็คานถอยให้อยู่เพื่อนกูพยายามเอาตัวเองคานออกจากมึงอยู่ไอ้เหี้ยออก
ไอ้สัตว์จะตายไอ้เหี้ย
รั่วเลย
จากตัวมึง
ไอ้เหี้ยรั่วเลย
อยู่เพื่อนกูคานอยู่
กูเห็นชัดเจนเลยมึงจ้องจะฆ่ากูมัน
ยังแม่งเดินฉีกซ้ายฉีกขวากันแบบว่าเฮียแม่งเบมจัดอะไอ้เฮียกูรั่วเลยไอ้สัตว์
<laughs>
เฮ้ยแต่ skin PGC รอบนี้สวยอยู่นะ
ซื้อมาหมดแล้วกูซื้อมาหมดแล้วโหวตทีมมึงไปหมดละ
ซื้อหมดแล้ว
ผมโหวตไปหมดแล้ว
เฮ้ย
กูให้มึงหมดอ่ะ
ใช่กูพวกกูสามคนให้
ใช่เหรอ
ให้
มึง
เออ
ใช่
มีแต่มึงอะให้ลานแว่นอะ
กูไม่ต้องซื้อก็ได้แต่พวกกูยอมเสียเงินเติมเพื่อเอาตั๋วแล้วก็มากดลงทีมึง
ใช่จริงอันนี้พูดจริงนะไม่ได้มึงย้อนดู
พวกกูมีเท่าไหร่พวกกูเทให้มึงหมด
stream ได้เลย
ถูกพี่
เชีย
กูซื้อแพ็คเพื่อโหวตไอ้นี่เลย
เอาง่ายๆคือผมไม่ได้ซื้อแพ็คแต่ผมทำ quest ในเกมแล้วมันมีแค่ตัวเดียวผมก็กดพี่
เออ
พวกกูมีเท่าไหร่พวกกูให้มึงหมดอ่ะ
ทำ
เอาง่าย
แต่ดูสิ่งที่พวกมึงที่มึงทำกับพวกกูดิ
กูมีสองตั๋วตั๋วแรกกูกดทีมมึงก่อนอะ
ไอ้กูทำอะไร
เข้าเกมมาผมนึกถึงพี่ก่อนเลย
คือตั๋วแรกกูต้องกดสังกัดกูนะตามจริงอะแต่กูกดมึงก่อนอะ
ถูก เออมึงว่าไง
กูกดมึงก่อนอะ เฮ้ยกล้าเหมือนไม่ทันเลยว่ะกล้าน้อง
ไม่ลงไหนเลยพี่ ไม่ทันว่ะพี่ไม่ทันว่ะพี่
ไอ้เหี้ย
ไม่ทันสักอันอ่ะมึงเอาไงอ่ะ
เอาไงพี่ ถอยละไอ้เหี้ย
ขวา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 
ตึกซ้ายนะตึกซ้ายไกลวะ
ขวาขวา
โอเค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 
ขวาไหนอะ
อีเหี้ยอินเกมสั่งฟังดิสัตว์
ขวาเราแม่งก็ไม่เหมือนกันเพื่อน
ขวาเราไม่เหมือนกัน
ใช่เหรอขวาเราไม่เหมือนกันเหรอ
ขวาเราไม่เหมือนกันจริง
มึงดูขวาเพื่อนมึงดิสอง
พูดได้คำเดียวว่าใครจะอยู่ก็อยู่ไป
อ้าว
คนอะบอ
ใครจะ
ทำไมมึงไม่อยู่ตรงนั้นวะล่ะทำไมมึงไม่อยู่ตรงนั้นล่ะ
ยเพื่อนสองคนอะไรเงี้ย บอกแล้วว่าขวาเราไม่เหมือนกันไงบอยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เลี้ยวเลยผมอะ
อินเกมสั่งเฮ้ยมึงเสียงดังไหมวะ
กำลังไปพี่
โอด
ไปพี่ มันกำลังวิ่งไปหาพวกพี่หมดเลยนะ
มันกำลังวิ่งมาหรือยังไง
เยอะมากอะตอน มันกำลังวิ่งไปพี่มันกำลังวิ่งเข้าไปประตูอะอุ้ยแล้วแม่ง
ไอ้กิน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 
เนี่ยตัวเองด้วยเฮีย
ฝั่งนี้เพื่อน
ชิดกิน
เออ
ตาย
โคตรหา
บอยไม่ตัวนึงบอย
เจ้าเก่งเจ้าเก่งเจ้าเก่งคุยอะไรสัตว์มานี่
พี่
กูไปช่วยกล้าก่อน
อยู่นี้กล้า
อะไรพี่
ใกล้คัน
คานไปหาพี่แดนรอดมันยิงแรงพี่แดนมันยิงแรงจัด
เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย
ยิงแรงจัดพี่ระวัง
ก็เรามาช่วยเพื่อนกูพร้อมละ แต่กูเคลียร์ละ
เราเก่งด้วย
อุ้ยเฮียมันเอาหมดเลย
กูแค่จะโดดข้ามมาตรงนี้มันก็ยิงกูล้มหรอ
มันอยู่ไหนอะ
กล้าหลบหลังหินได้ปะ
มันอยู่ขอบกำแพง
ได้ครับ
มา
ล่าสุดแถวนี้
โอเคเดี๋ยว
เนี่ยแถวมากูเนี่ยแถวมากูเนี่ยมาร์คสาม
บอยเจอตัวปะ
ไอ้ผิดมา
กูไม่เห็นกูแตะมันตายมันโดนในโกดังยิงอีกที่หนึ่งชื่อ PG อะไรสักอย่างอะแท็กแคนอะ
อ๋อได้ละใกล้กูชิดเลย
เดี๋ยวพี่ชุบตอกอะ
ยังไงมันโดนเนี่ย
อยู่ในโกดังกูอยู่ใน
22โดนมาผมกำลังไปพี่
พี่อยู่ในโกดัง
ปั๊ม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 
ขอหัวเขียวเน้นๆแบบ
ขอหัวเขียวเน้นๆแบบ
ใน
เหรอครับ
เหรอครับ
โกดังฝั่งขวา
น้า
น้า
หน้ากูเลย
โอเคพี่
100 บาทแตงโกโดเนชั่นนะครับขอบคุณ
ผมว่าฝั่ง เข้า
นี่ไง
มากนะครับ
จากฝั่งซ้ายนะ
ได้ยินปะได้พี่อยู่ฝั่งซ้ายวิ่งมาหน้าพี่สองตัวอยู่ซ้ายใกล้ตรงนี้ตัวสีเขียว
ได้ยินแล้ว โดนมันเฮ้ยมันโดนอีกตีหนึ่ง
เฮ้ยเฮียตีโกดังยิงกู
โอ้ฝั่งขวายิงกูอีก
โอ้กูน็อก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 
ครับ
สวยสวยสวย
สมองครับ ชุบกันหน่อยสมองนะท่าน
เหมือนจะมีอีกตีเลยวะเหมือนจะมีอีกตีเลย
ใช่มีที่บนหลังคาตึกกลางบนหลังคาตึกกลาง
เฮ้ย
เล่นให้
ให้โดนอะไรมาวะ พี่
คุย
อย่า
เฮียนรก
จะล้มมันหัวแตกแล้ว
<laughs>
อยู่บนดาดฟ้าอยู่บนดาดฟ้า
โกดังยิงกูอีกโอ้ไม่ได้เล่นอีกละ
มียา
อะไรหลังนี้เหรอบอย
ไม่มียา
โกดังโกดัง
เฮ้ย เปิด
เฮ้ย
โหแล้วตัวนี้มียา
ยังไม่ช้านะชุบได้นะแทนชุบได้ชุบได้
กำลัง
แค่เก็บยาปั๊มก่อน
ดูให้ดูให้
วัดใจเพื่อนวัดใจ
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์บอกยังไม่ชาร์จไอ้เหี้ย
ก็
เอายังไม่
มุมไปกินไม่เห็นมุมไปกินไม่เห็น
ไม่เห็น
มองให้ด้วยนะ เออว่ะมองให้ด้วย
ไม่มุม แต่มุมกูไม่เห็นเนี่ยเพื่อน
บูไม่เห็น
กูไม่รู้อยู่หลังกล่องไอ้เหี้ย
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นจริง
อีกตัวหนึ่งนะกินที่ยิงอ่ะอีกตัวหนึ่งนะไม่ใช่ตัวนี้
อีกตัวพี่เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว ใช่ นะมานะ
เฮียแม่งฮิปไฟรอเลยสัตว์ มาดิสัตว์โกดังกำลังจะมากินโกดังกำลังจะมา
นี่ไง นี่ไง ไอพวกนอกวะ
เออใช่ใช่มันต้องมาแน่
เก็บศพเก็บศพสองคนชุบกินวัดใจศพกูอย่าพึ่งเอาสองคนนี้ก่อนศพกูมันอยู่ข้างนอก
อุ๊ย
ทัน
เนี่ยตีสองตีเก้าพี่
เออเนี่ยตีเฮียนี่แหละที่ยิงกูกิน
เฮ้ย สามตีเลยสามตีเลย
เห็นป่ะมันมาแล้วแอดแวด
15 วิเลยนะ
แวด
เดี๋ยวพี่เอามาตัว เดี๋ยวจะเชื่อ
สวย
ออกมาพอดีว่ะ
เฮ้ย
ที่ตามมิ่งดีจัดนะ
เอามันก่อนไปกินข้างบนเฮ้ยเสียงเพื่อนกระโดดเข้ามาชุบอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกิน เสียงข้างบนเหรอวะมีเสียงข้างล่างด้วยนะเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ สวยไอ้ตี้ที่นั่นยังอยู่นะ มาดิมึงเจอปืนนี้
เนี่ยว่ะ
ปืนใหญ่เซนนอน
ปืนใหญ่อาร์เซนอลเหรอ
โคตรเซียนอ่ะโคตรเซียน
มันดักเกิดแล้วมันดักชุบแล้วเชื่อกูดิ
เออเดี๋ยว กูชิปอยู่นี่อันหนึ่งของบอยอยู่ไหนวะอ๋อเก็บได้สองอันเลยนะ
ไม่ตรงศพนั้นมีสองอันไอสัตว์
ขอดูตัวกัน
มึงเก็บขอยแฮมาคนเดียวมึงไม่เก็บขอยก้ามาด้วย
เออเก็บไม่ติดเลยเฮียทำไมไปไหนวะ
เงียบแล้วเด็
มันดักเชื่อกูดิมันดักที่แถวที่ชุบมึงอะ
เฮ้ย
เนี่ยคนเนี้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ อ่ะนะอ่ะนะ
ไม่ตายได้ไง
เฮ้ยมันไม่ได้มีตัวเดียวนะ
ไป
สองตัวนะกูเห็นตี้มันอยู่อะ
เฮ้ยเฮียทำไมไฟเป็นอย่างเงี้ย
สวย ไม่เป็นไรปกติของนักแข่ง
โอ้โห
เฮียมันเหลือตัวเดียวด้วยไอ้กิน
เดี๋ยวพี่
เออเหลือตัวเดียวด้วย
โอ้ยมันซ้ำศพมันซ้ำศพมึงอะ
เฮ้ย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 
เฮียมันด่าด้วยเฮียทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อนอะไรไม่รู้น่ะ
เฮ้ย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 ประโยคหลังไม่น่ามีเพื่อน
อ่ะมันไม่ได้พูดงั้นเหรอ
ประโยคหลังไม่น่ามีเออมันไม่ได้พูดไม่ได้พูดเพื่อนมันไม่ได้พูด
อ๋อโทษทีโทษที เอาดีเอาดี
ไอสัตว์เออ
เหี้ยของจริงเลยว่ะสำหรับเมื่อกี้นี้
เออเฮีย
ฮาเลทเลยเหรอพี่สนใจปะล่ะ
ได้หมด
ได้หมดเอาโซนไหนเอาสาม
พาเลทนี่โคตรพ่อโคตรแม่เดือดนะไอแทน
เอาโซนสบาย
โซนเนี่ยเอาโซนไหนดีไหมเอาโซนไหนดี
เอา
โคตรพ่อโคตรแม่เดือดนะไอแทน
อยู่กูอยู่ทำไมอ่ะ
โอเคมึงอย่ากดตามดิเฮียมึงโดดลงไม่เป็นหรอ กดตามมันช้าเพื่อน
โอเคแต่กูขี้เกียจ
ไม่ได้นี่มันเดือดจริง
เออแต่เมืองเฮียนี่มันเรื่องบ้าอยู่เพื่อนเรื่องบ้าบ้า
4-5 ตีแล้วมัน FPP ด้วยไง FPP มันยิ่งบ้าเข้าไปอีกอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่มันเดินแรงกว่า APP
เออ ไวไวไวโดดแล้วบอกนะไอ้กินแบบโดดอย่างเงี้ย
อ่าโอเคโอเคโอเคไป
พุ่งไปที่190เลี้ยงลายไปเรื่อย
<laughs>
พอใกล้ถึงก็หล่นลงมาสัก200 210 ลงไป
อ่า
เอาว่ะ
เรื่อยๆแล้วก็ปึ้ง
ทำชอแล้วอันนี้เรียกว่าช่ำชอแล้ว
ลง
เซียนแล้วอ่ะ
ปึ้ม
ฮึบ
กูกลางโล่งคนแรกในไทยกูกลางโล่งคนแรก
เฮีย พี่
กูถึงคนแรกแน่นอนอ่ะอันนี้กูถึงคนแรกก็ชัวร์
เยอะ เยอะเยอะเยอะมาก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 เยอะ
กูถึงคนแรกก็ชัวร์แต่ว่าแม่มันเยอะจริง
ผมว่าผมก็ถึงผมว่าผมก็ถึงคนแรก
บ้านเดียวกับกูสามตัวบ้านเดียวกับ
ถึงล็อบบี้เหรอ
ถึงพี่ไอ้เหี้ยมันโดดเข้าล็อบบี้เลย ขอต่อยขอต่อย
แทน อันนี้มีพันเทอร์ฟอกแทน พันเทอร์ฟอกแทน
ไหน
นี่ ข้างหลังมึงพันเทอร์ฟอก
ข้างหลังมีด้วยนะพี่
ข้างหลังมึงพันเทอร์ฟอก
ข้างผมก็มี
กล้าตายไปแล้ววะ
ไหนมันอยู่ไหน ข้างหลังยิงบอย
โดนป่ะเพื่อน
โอ้ย
ตาย
รอ
สวยฝั่งพวกมึงหมดปะ
เฮ้ย
มาร์คผม
ตายมาดิเฮีย
เฮ้ยสวยจัดพี่
สวยเพื่อน สวยเพื่อนสวยสวยสวย
มาร์คผมมาร์คผมมาร์คผม
มีอีกนะไอ้แทนข้างในมีอีกนะแทนด้านซ้ายแทนในด้านซ้าย
เลยศพผมเลย มันโดดไม่ได้แล้วนะพี่แดนเฮ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อก
หมดเหรอ หมดเหรอ
เคลียร์ใช่ปะหรือว่าไง
เอาดีพี่แดน
เคลียร์ในนี้เคลียร์ไปช่วยไอ้ก้าก่อน
โอ้ยทำไมหลบไม่หลบโดนนะมึง
เฮ้ยเกือบ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างบนอะ หลัง
เฮ้ยสวยแทน
พี่ไอคนนี้แหละไอคนนี้อะไรยิงผม ผมอยู่ในกระต๊อบ
กูไม่มียาว่ะ
มันเล็งอยู่พี่หลังกำแพง
ด้านหน้าพี่ใช่ปะกะ
นี่มาผมอะ
มานี่มานี่มานี่มาที่กูจิ้มมาที่กูจิ้ม
เห็นละฝั่งขวาจะวิ่งขึ้นขวาจะวิ่งขึ้นขวา
อะไร อะไร
กูต้องการ
มาประตูหน้ากู
เดี๋ยว
สองตัวนะสองตัว
สองตัวเหรอ
จะเดินขึ้นมาหินหน้ากูตัวหนึ่งเออ
เกือบน็อกหลังต้นไม้กินหลังต้นไม้เกือบน็อก
น็อกเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
รอแล้วเหลือหน้ากูเหลือหน้ากู
หน้ามึงนี่ตรงไหนวะ
ตรงนี้ก็
เอ้าอีเหี้ยอยู่นี่ หลังกำแพงสีแดง แล้วก็หลัง
ระเบิดให้ระเบิดให้ระเบิดให้
แล้วก็ขวาไกลๆอีก
สองตัวสองตัว
แทนออกขวามาซ้ำกูออกทางขวามาซ้ำกู
เออสวย โอเค
นี่มันเยอะจัด
โอเค
คุยกูไม่มียาเล่นยากชิบหายไอ้สัตว์
แค่สามตัวเลยเพื่อน
ไหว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 
ชุบได้มุมชุบได้ละ
เออเออ
ชุบได้ละ
เออเฮ้ย
โอเค
<laughs>
ไอ้สัตว์
ขวาขวาไม่กินขวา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 ปาด นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มันกี่คนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตายกิน ปิ้วตาย
เฮียของแต่งก็ไม่มีไอ้ห่าเอ้ย ปืนโคตรดีดเลยเฮียอยู่บ้านเนี่ย
อยู่บ้านคืออะไรอ๋อบ้านคอมไม่แรงเงี้ยเหรอ
เออความไม่แรงที่แคมป์ความมันแรงอะ
สเปคอะไรอ่ะ มึง40ไหมเหรอ
ใช่ใช่แต่มันแหลกเพื่อน
ไว้
เอาดิ เอ้ยตายเลยซ้ายซ้ายขึ้นมาพี่กินหลังจากที่พี่เดินมาเออนั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยเหรอเฮียขวาก็มีเออโอเคโอเค
ใกล้กว่านั้นนะใกล้กว่านั้นนะ
เฮ้ย
ไว้
เอาดิ
อุ้ย
โอ้
โอ้ nice try bro.
ชีวิต กู เชี่ยคือแบบ
กูไม่มียาเฉยสัตว์
<laughs>